สิทธิ
แกร้องไห้ด้วย
เปิดบุญเปิดสิ่งดีๆเด้อให้เห็น ให้โลกมนุษย์เห็นชาตินี้ภพนี้ให้สำเร็จได้สร้างบุญสร้างบารมีให้เกิดวิหารให้เกิดเจดีย์ให้เกิดปราสาทราชวัง ให้เกิดอ่าแสงแห่งธรรมให้เกิดเป็นพุทธปฏิมาเป็นพุทธบู
ล่ะ
อืม
แล้วฝันใหม่อีกแม่ฝันว่า
เออ
พระราชินีตั้งแต่ท่านรูปร่างเล็ก ๆ นะ
ครับ
เออ
มาทักทายแม่
อืม
อย่างนี้แล้วท่านก็ขึ้นสามล้อ เนี่ยทำอย่างเงี้ยส้นสูงเนาะ
เออ เออ
ครับ
ก็ขึ้นสามล้อซาเล้งอ่ะ
ครับ
ซาเล้งแบบกรุงเทพนะ
อืม
อ่าแบบกรุงเทพอ่ะตุ๊กตุ๊กอ่ะ
ครับ ครับครับ
เออ ท่านก็บอกเนี่ยคันนี้แหละไปแล้วนะ
เออ
ท่านก็เย่งอย่างเงี้ย แล้วรถที่ท่านขึ้นอ่ะเก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่ง
อืม
แม่ซื้อแล้วร้อยคูณร้อย
เออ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 
โอ อืม
เก้าสามหนึ่ง
้
จ้ะ
ทะเบียนรถในความฝันบ่จ้า
แมนค่ะ
โอ้ร้อยคูณร้อย
ลอยพูดลอยไว้ซื่อ
โอ้
อือฮึ
ๆเอาเอาเท่านั้นตะกอนอย่าเพิ่งโลภ
หาได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
จ้ะจ้ะ
เอาเว้าให้อาจารย์โอเพิ่นฟังแหน่ค่ะ ว่า
ว่า
ภูมิที่เพิ่นอยากให้เฮ็ดหยังก็จ้า
เพิ่นว่าอั่นอยากให้สร้างวัดเด้ออยากให้สร้างวัดเด้อมาต่ำกับแม่เนี่ย
อืมอยาก
ต่ำแล้วแม่ก็อันพระเพิ่นย่างมาแต่หุ่นเนาะเพิ่นอาจารย์
อืม
อาจารย์อรุณเพิ่นย่างลงไปเบิ่งนี่ล่ะเพิ่นเดินมาเดินมาเดินมาแม่ก็นั่งอยู่นี่ล่ะแม่ก็แล่นไปหาเพิ่นสวัสดีค่ะอาอาจารย์มาจากไสค่ะ
ครับครับ เออ
โอ้มาจากวัดใกล้ๆนี่แหละแม่ซั่นสร้างวัดสร้างวัดเด้อ
เออเออ
พระอาจารย์อยากให้สร้างวัดว่าซั่นว่าเอาเพิ่นว่าว่าจังไดก็โยมแม่ว่าซั่นเพิ่นหันมา
ครับครับ เออ
รู้จักเพิ่นว่าอยากให้พากันสร้างวัดให้เพิ่นหั้นนะเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
อืม ครับ
โอ้อัน
สิว่าแม่หูแว่วก็บ่แม่น
มีคนเว้า
อืมอืม
อืม
เป็นคือจังคนเว้านี่ล่ะอยากให้สร้างวัดอยากให้สร้างวัดว่าซั่นว่า
ครับ
อืม
แนวเจ้าของเพิ่นว่าสิขายค่ะ
อืม
เพิ่นเลยว่าแม่ให้เมื่อยแม่มันสิหกสิบกว่าสิเจ็ดสิบแล้วแม่เลยว่าแม่เมื่อยเดะล่ะเพราะว่าเพิ่นที่เขากลับมาจากอ่าทางทางบุรีรัมย์เนาะบ้านตาเพิ่นนี่แม่ก็มาอุดรคนอุดร
โอ้ครับครับ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเจอกับเพิ่นเจอกับหมู่บ้านนี่ล่ะโตอยากได้ให้ปลูกมันบ่ว่าซั่น
เออ เออเออ
อา
โอ้ยเฮาแฮ่งหาอยู่ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นก็เลยพามารู้จักเจ้าของผู้นี้
โอ้โฮ
บัดนี้เจ้าของผู้นี้เพิ่นเป็นแบบใจบุญสุนทานอยู่เด้
จ้าจ้า
ครับ
มีทีหลายเด้เศรษฐีเมืองอุดร
จ้าจ้า
อืม
แม่หนูมักคนทำมาหากินแม่เซาเลยซั่นว่า
ครับ
ปีละสี่หมื่นเซาเพิ่นน่ะ
อืม อืม
อืม
สี่สิบหกไร่
จากแม่นเหมือนเลยที่เดี๋ยวเห็นนี่เห็นป่ะครับ
แม่นค่ะแม่นแม่นค่ะโฉนดเดียวนี่
ประมาณที่
ผีอยากให้สร้างวัด
อืม
เออบาดนี้ผีเพิ่นก็เลยว่า นี่ล่ะปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปเกิดแล้วว่าซั่น
โอ
เพิ่นเว้าเด้นี่เพิ่นอยากไปเปิดแล้ว
อืม้ จ้า
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
เออเออ
เปิดให้สร้างวัดพะนะว่า
จ้าจ้า
จ้ะเพิ่นว่าจั่งซี้ผู้ใดปากออกที่มาขอเพิ่นนี่เพิ่นเว้าจั่งซี้คือกันเบิด
อืม
เอา
แต่ว่าซุมคนนั้นเขาเจ้าสิถือไปสำคัญบ่
เก้าสามหนึ่ง แม่นบ่
จ้ะแม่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 ฝันเห็นน่ะเก้าสามหนึ่งรอบสุดท้าย
ล่าสุด รอบ รอบที่แรกเด้ค่ะ
รอบที่แรกมันหนึ่งหนึ่ง
เออเป็นจังไดเด็กหนึ่งหนึ่
อื
หนึ่ง
ม
งเว้าความฝันเนี่ยค่ะ
หนึ่งขาอ้วนก็คือว่านั่นล่ะหนึ่งหนึ่งนี่ว่าหมายความว่าเฮาว่าวันวันวันเสาร์นี้สิมาทำพิธีเปิดเปิดทรัพย์
ครับ
อืม
แนวอั่นรู้จักกับอันอาจารย์สง่า เขาไม่แดงแม่จ้ะ
อืม
เพิ่นเลยว่าแม่เปิดเปิดทรัพย์วันเสาร์นะเออเพิ่นก็เลยบอกมาแม่ก็เลยมาเฮ็ดวันนี้ก่อนสิมาวันเสาร์นี่มาฝัน
อืม
ฝันว่าคนมารวมพิธีก็หลายค่ะ เป็นเป็นสิบผู้ละขึ้นนะแต่ว่าแต่ละคนนี่แต่งชุดไทยแบบสงกรานต์
จ้ะ อืม อืม เป็นนั่ง
ก็แม่
เป็นนั่งโบราณแบบชุดไทย
อ่า เออแบบชุดโบราณอยู่ค่ะแต่แต่ว่าก็บ่ถึงมันมันเสบียงอีหยังบ่แม่น
อืมครับ อืม
เออชุดไทยใส่เสื้อลายไทยดอกเหลืองดอกแดงเพิ่นเลยว่าแม่นี่ล่ะนั่งอยู่ก็เลยนึกในใจเบิ่งหน้าเพิ่นจังซี่ล่ะ
อืม
โอ้ยก็บ่บอกแน่เนาะคันสิให้สร้างอีหลีก็ซั่นแม่นึกในใจได้ในฝันน่ะ
อืม จ้ะ ๆ
ก็นี่เด้แม่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยเอาเลขหนึ่งหนึ่งสามตัวขึ้นมาให้เบิ่งนี่ล่ะ
อ๋อ จ้ะ
ซั่นว่านี่ล่ะ
เลขหนึ่งหนึ่งสามตัว
เออหนึ่งหนึ่งสาม
คือรอบแรกใช่ไหมครับแม่
ไม่
รอบรอบแรกที่ว่าเฮาสิเฮ็ดอันนี้แล้ว
อืม
เบิ้ลเลยเดะนี่
เฮาฝัน
เออ
<laughs>
ส่วน เก้าสามหนึ่ง นี่คือชุดล่าสุดใช่
เออเบิ้ลไหม
จ้าจ้า
ไหมครับแม่ โอ
เบิ้ลเลยล่ะพี่น้
เก้าสามหนึ่ง
้
องเอ้ย <chuckles>
นี่คือฝันเห็นราชินี
โอ้ ฝันดีนะครับ
ก็รัชกาลที่เก้าเนาะ
อืม
ปัญหาอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าท่านบอกมือให้
อืม
เดี๋ยวเสียคนยัง
อืม
เสียไปแล้วนะ
อืม
ก็เว่าเฮายังซี่แหมแล้วเพิ่นก็เยงขึ้นนั่นแบบว่า
อ๋อ
โอ
อันรถ้ตุกๆมันสูงแน่นะบ่ขึ้นรถเก๋งบ่ขึ้นรถหยังขึ้นรถสะอีตุกๆเออ
จ้ะๆๆเออ แม่นตุ๊ก ๆ กันบ่
โอ
แม่นนี่ละเบิ่งคัก้เบิ่งแน่หลาย
อ๋อ ลด ลดจักหน่อยเด้อพี่น้อง
เออเออ
อืม
<laughs> เออ ลดจักหน่อย
นี่ล่ะค่ะฝันเพิ่นเห็นเพิ่นจังซี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าพึ่ง
บัด
พึ่ง พึ่งฝันนี่แม่นบ่แม่
ฝันผ่านมาได้สามมื้อนี่ล่ะแม่เฮาเขียนไว้หัวนอนเลยแม่ฝัน้ตีหนึ่งกว่าๆตีสอง
อืม โอ ครับ
โอ
แม่ย่านลืมแหม
้ แม่ย้านลืม
อ้าว
เออเมื่อวานแม่ก็เลยโทรซื้อแล้วล่ะย่านย่านมันย่านย่านถือรถเขาเจ้าล็อกแลกอิหยังอะนะ
นะ อื
คันเฮาซื้อก่อนเฮาก็แบบบ่ได้บ่มีปัญหาซั่นดอกเออ
ม
อืม
เขาถามอยู่ยายได้มาจากไสว่าซั่นโอ้ยฝันเห็นราชินีป้าดสิซื้อถือเลขดินี่เตรียมจ่ายก่อนว่าซั่นก็ว่า
เรา อั่นเราย่าง
โอ้
เรา เราย่างไปเบิ่งอั่น
เจ้ามือบอกเตรียมจ่าย
หม้อง หม้องนั้นได้อยู่บ่แม่
มองไหได้ได้ได้จ้ะไปก็สิเห็นไหอยู่หมองเดียวนี่ล่ะแต่ว่าบ่เป็นหน่วยแล้ว
อืม แม่นบ่ โอ
เป็นซีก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 
้
อ๋อ
พอเห็นอยู่น้ำมันสูกลงไปอีกแล้ว
อายุประมาณห้าร้อยแม่นบ่
ห้าร้อยถามเพิ่น
อืม
แม่ถามเองเลย
จ้ะ
ว่ายังไงเจ้านายสันอายุเท่าไหร่ไหอ่ะห้าร้อยปียาย ไม่เท่าบ้านเชียง
อือๆ ๆ
ไม่เท่าบ้านเชียงว่าซั่นบ้านเชียงมันเป็นพันว่าซั่น
อืม จ้
อืม
เพิ่นว่า
ะ ๆ ๆ
แต่อันนี้ห้าร้อยปีว่าซั่น
อืม
อืม
แต่ไหมีกระดูกบ่ได้อาจารย์
ก็คือหมายความว่า
เออไหมีกระดูก
เออ
ใน ใน ในความคิดนี่นะ
ค่ะ
คิดว่าหม้องนี้สิเป็นหม้อง หม้อง หม้อง หม้องบริวารเพิ่นอยู่อีกบ่ รอง รองจากบ้านเชียงเป็นสถานที่หม้องนี้มัน ในความรู้สึกว่ามันก็
เป็นอยู่เด้
เนาะ
เขาเจ้าว่าเห็นหลายอยู่ไหไหไห
อืม
โอ้
ตามบ้านนี่ล่ะ
มันก็สิบ่ได้มีแค่นี้นะ
แต่ว่าเขาเจ้าบ่บ่บอก
แม่น
พอบ่บอกปุ๊บดังปั๊บโลดนี่
โอ้ โอ
เมื่อก่อนนี่ก็มีคนมาบอกให้แม่ฟังโน่นนั่นโน่นนี่ในบริเวณนี่ล่ะ
้ เห็นกระดูกไหล
เห็นบ่แม่นกระดูกค่ะไห
ไห
ถ้าห้าร้อยปีนี่มันก็ยุคของ
จ้ะไห ยุค
โอ้
ห้าร้อยปี
อืมห้าร้อยปีว่าซั่น
ครับ แต่ว่าแม่ฝันนี่ เก้าสามหนึ่ง ตัวล่าสุดเลย
เออ เออก็เหมือนสิบสามล้านแหละคุณโปโอปอ
ครับ
เนาะ
ครับ
อืม
นั่นแหละแม่ติดใจ
เขาจะขายเท่าไหร่นะแม่สี่สิบหกไร่
สิบสามล้าน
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 สี่หกก็ออกเลยเด้อาจารย์
ใช่สี่หกก็เมื่อกี้นี่
จะดูนะเออออกเลยเด้ศูนย์สองวันที่
อืมแมนแมน
เออ
สอง
เออ
พวกกรมศิลป์เขาบอกวันที่สองนะยายจะเอาแมคโครเข้ามามีอะไรไหมบอก ไม่มีค่ะ ก็ว่าแค่นี้แหละแต่เขาไม่เข้ามา
อืม
เออก็ออกศูนย์สอง
ที่ไหนได้เขาบอกหวยเออ
เอ
เออ
เห็นว่าอาจารย์
อ
มันเป็นเหตุ มันเป็นเหตุ
อาจารย์อะไรน็อตนะ <laughs> จะเป็นลมตายเอาพอหวยออกเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองแกกระโดดตัวลอย
แกดีใจครับ
โอ
<laughs> สา
<chuckles>
้งวด
หลายอาจารย์
มล้าน
นั้นแม่ถือบ่
หลายอาจารย์ก็ได้โชคเนาะ
เออ
ไม่ได้ว่ากัน
ก็ ไม่ว่ากัน
อืม
งวดนี้คิดว่าจะมาอีกเนาะค่ะ
งวดนี้มั่นใจตัวไหนแม่ แม่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับ
เนี่ยแม่ซื้อหมดแล้วเนี่ยที่บ้าน
ซื้อทุกตัวเลยเหรอครับแม่
ซื้อรถกว่าเลย
โอ้โห
แต่หนึ่งหนึ่งเอาหลายหลายร้อยหน่อย
อืมอืมโอ้
หนึ่งหนึ่ง
ง่ายเนาะ
อืม
<laughs>
หนึ่งหนึ่งเอาหลายร้อย
เอา ซึ่งหนึ่งหนึ่งนี่บ่ต้องไปหาซับอีหยังยากเลยแม่นบ่
แมน
ครับ
อืม
แมน
มันเบิ้ลอยู่แล้วไง
มันเบิ้ล
อยู่
ผมก็
อ
แล้ว
ชอบเหมือนกันหนึ่งหนึ่ง
หืนึ่งหนึ่งซื้อง่าย
ม
แม่น
หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ
เออ
สามตัวเลยเนาะแม่เนาะ
แมน ตองสามตองสาม
ปาด
ครับ
แล้ววันนี้เด้อมันตรงกันเด้
เอา
ครับ
คนคนที่เห็นอันนี้ก้อนเพื่อน เด็กน้อยผู้ที่แล้วมามาเห็นอันคุ้มอันนี้ก้อนมูนั่นอยู่บ้านเลข
ครับ
พี่ค่อยไม่ได้ยิน
ที่ตองหนึ่ง
อืม
อืม
อ่าบ้านนี้ก็ยังเขาเคียเกี่ยวกับบ้านเลขที่ตองหนึ่งว่าติ
ครับ
ตองหนึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
ครับ อืม
บ้านนี้มือนั่นก่อนที่แม่หลังหลังจากนั้นแม่ฝันแม่นบ่พอแล้วก็ฝันคือกันเพราะตื่นยามเช้าเท้ายามคืนเนาะตีสองตีสาม
อืม
โอ้ยฝันดีฝันดีว่าซั่นฝันเกี่ยวบักโอแม่ซั่น
อืม
เกี่ยวว่างได้ล่ะเฒ่าโอ้ยฝันว่าแกสำเร็จเรื่องงานการแล้วแกได้เฮ็ดงานว่าซั่นเลยฉลองกันอยู่เฮียนแกล่ะว่าซั่นว่าคนแตกตึมตึมอยู่ว่าซั่นว่าโอ้ยมื้ออื่นน่ะเฮาไปให้นี่เฮาต้องไปอั่นเฮาต้องไปบ้านบักโอเด้อถามมาเลขที่มันก่อน
อืม ครับ
มาเลขที่อีหยังมาตองหนึ่ง
อา
อืม
บ้านเลขที่ก็ตองหนึ่งวะแม่โอ
อ้าวเออเลขสามตัว
อ้าวมาถือความ
้
มันจะมา
เออ
ฝันแม่แท
บังเอิญจ้ะ
แล้วบัดนี้คน้ที่เจอคนแรกก็คืออยู่บ้านเลขที่นี่
บ้านเลขที่ตองหนึ่ง
เออ
ตองหนึ่งนี่แหละแม่
เออเป็นน้องคนนี้เป็นน้องคนชื่อโอเออเมื่อเช้า
โอ้
เอา
นี่ก็ยังยืนเว้ากันอยู่แม่
เอาคันถ้าอยากให้สร้างอีหลีเนาะ
เออ
ติกาฮารยิสตีโดมัดยิสตมันโด
เกิดกัน โอ้
เอาที่ได้มาสร้างให้เด้อบัดนี้เด้อมนมนเด้อบัดนี้เออ
แม่เป็นหยัง
อืม อืมมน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 เปิดทิศเปิดทางเปิดบุญเปิดบารมีเปิดแสงสว่างเปิดสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้
ย่างมาเพิ่นก็เป็นได้ล่ะ
ที่เป็นลานธรรมพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ
เออ
แกร้องไห้ด้วย
เปิดบุญเปิดสิ่งดีๆเด้อให้เห็นให้โลกมนุษย์เห็นชาตินี้ภพนี้ให้สำเร็จได้สร้างบุญสร้างบารมีให้เกิดวิหารให้เกิดเจดีย์ให้เกิดปราสาทราชวังให้เกิดอ่าแสงแห่งธรรมให้เกิดเป็นพุทธปฏิมาเป็นพุทธบูชาณสถานที่แห่งนี้ทุกทิศทุกทางให้เปิดให้สำเร็จตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปด้วยเถิน
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
โอ้โห สาธุครับ
แม่เราจะได้เป็นผู้ผ้ามูเฮ็ดผ้ามูถ้ำเด้อมันนี่
ครับ
นี่ละแม่ทัพ
แม่ทัพ
แม่แม่ทัพผู้ที่ส่งเสบียงอาหารทุกสิ่งทุกอย่าง เอาเงินเอาทองเอาสมบัติเปิดให้ก็คือผู้อยู่นี่คือเป็นผู้ อ่าในได้มาเฮ็ด ได้มาสร้าง หมองนี้ละที่เป็น อ่าลานถ้ำลานสงฆ์ ลานปฏิบัติสำหรับ อ่า แม่ขาวแม่ออกทุกสิ่งทุกอย่าง
สา
อ่าจะให้สำเร็จ
สาธุครับแม่
จะมีสุขสิ่งอย่างเลย
สาธุน้อมรับเด้อค่ะ
อืม
ต่างว่าเพิ่นสิซอยให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จเลยให้เป็นลานท่านแม่ขาว
โอ้ย มันยางเขามามันบ่มันมันบ่แคบได้พี่น้องไอ้ยางเมียบุได้นี่
เหนื่อยแล้วสี่สิบหกไร่เนาะแม่เนาะ
ลม ลมจะใส่แล้วครับ
แต่ว่าหันมีผู้ซื้อไปแม่
ไป เราเข้าร่มซะหน่อยไหม
ก็บ่ทันได้มีล่ะจ้ะ
ครับ
มันเขา
อารมณ์
เดือดตน
ยังบ่ทัน
ไปไป
ทุกรูปทุกนามทุกตัวทุกตนด้วยเถินอิมินาบุญญกรรมเมนะอุปัชยาคุณุตราจาริอุปการยปิตาจยามมังสุริโยจันติมราชาคุณวันตานาลปิจพรหมราชายินหจโรกาจเทวตายโมมนุสจปรเจวะจตุภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาราเชโรมีนามีนามาราตุโลกาสังกตุจาวริยสุเมพุทธวโรนาโถธรรมโมนาโถพุทธโรนาโถปัจเจกพุทโธจานาโถสโตมะมังเตสุตานุภาเวนะมาโรกาสังระพันตุมาสัพพทุสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไร หายไปสิ้นไปเงินทองหลั่งไหลมาโชคลาภหลั่งไหลมาเปิดแสงสว่างเปิดสิ่งที่ดีให้เกิดณสถานที่แห่งนี้ด้วยพุทธบารมีด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
สาธ
สาธุครับสาธ
ุสาธุครับ
ุ
เอาเอาเบาแล้วบัดนี้
อืม
เป็นที่เปล่าๆ
อืม
ค่ะมีคนโทรเข้ามาหลาย
เลย เจ้าของเพิ่นก็อยากขายนะครับ
ค่ะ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 เดี๋ยว
อยู่ประมาณ ที่สี่สิบสี่หกไร่
ครับ
สี่สิบหกไร่นะครับเมื่อกี้อาจารย์เดินไปนะครับแล้วทีนี้ก็เลยสื่อได้ก็เลยเขียนลงที่ ที่พื้นเพิ่นบอกตัวนี้แหละนะครับ พลิกได้เด้อพี่น้องได้แล้วแต่มัก
หกหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ได้แม่นหกหนึ่งก็ได้
โอ
คล้ายๆกันก็เล้ขคุณแม่เนาะ
แม่น
หกหนึ่งหนึ่งก็ได้เก้าหนึ่งหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้คือ
แม่นหกก็ได้เก้าหนึ่ง
คล้าย
ของอาจารย์โอ
หนึ่งก็ได้ครับ
ๆคล้ายๆเลขคุณแม่ดวดาว
ครับ
อืม
เนาะค่ะเนาะก็หนึ่งหนึ่งคือกันของคุณแม่เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครับ คือภูมิเพิ่นก็น่าจะซื้อตัวเดียวกันล่ะ
ตัวเดียวกันหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะอาจารย์
ครับ
อืม ไอ้แต่ทีนี้ขอดูของคุณแม่หน่อยครับให้อาจารย์โอถือให้ก็ได้
อ่ะ
อันนี้ของแม่
อันนี้ของคุณแม่เนาะ
คุณแม่รับโทรศัพท์
ดาวอืมมันตรง
ของคุณแม่เพิ่น
นะครับ
กัน
ได้ตัวนี้เด้อที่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 ได้อันคือกันนี่ตัวนี้เด้อพี่น้อง
อืม
เนี่ยตัวนี้ ของเพิ่นเป็นเก้าสามหนึ่ง
ครับ
อันนี้เพิ่นฝันได้นี่ แต่ของอาจารย์ซื้อบ่ได้ฝัน
อืม
ย่างไปเพิ่นกับบวกเลยเพิ่นให้เขียนลงพื้นเลย
ครับ
เพราะว่าตอนเพิ่นมานั่น
ก็เลยบอกแม่นี่แหละเป็นคน
เพิ่นเพิ่นมานั่นก็คือหมายความว่า
ที่ห้า
ห่วย วิ่นเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
เปิดไหเปิดอะไรให้เราดู
เนี่ยมันเขียนอย่างนี้
เกิดแล้ว
เขียนอย่างนี้เนี่ย
สร้างวัดอย่างเดียวถ้าใครคิดอยากจะสร้าง
เป็นที่เปล่าๆ
อืม
ถามคนโทรเข้ามาหลาย
เลย เจ้าของเพิ่นก็อยากขายนะครับ
ค่ะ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 อ้าวเดี๋ยว
อยู่ประมาณที่สี่สิบสี่หกไร่
ครับ
สี่สิบหกไร่นะครับ เมื่อกี้อาจารย์เดินไปนะครับ แล้วทีนี้ก็เลยสื่อได้ก็เลยเขียนลงที่ที่พื้นเพิ่นบอกตัวนี้แหละนะครับพลิกได้เด้อพี่น้องได้แล้วแต่มัก
หกหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ได้แม่นหกหนึ่งก็ได้
โอ
คล้ายๆกันก็เล้ขคุณแม่เนาะ
แม่น
หกหนึ่งหนึ่งก็ได้เก้าหนึ่งหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้คือ
แม่นหกก็ได้เก้า
คล้าย
ของอาจารย์โอ
หนึ่งหนึ่งก็ได้ครับ
คล้ายๆเลขคุณแม่ดวดาว
ครับ
อืม
เนาะค่ะเนาะกับหนึ่งหนึ่งคือกันของคุณแม่เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครับ คือภูมิเพิ่นก็น่าจะซื้อตัวเดียวกันล่ะ
ตัวเดียวกันหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะอาจารย์
ครับ
อืมไอ้แต่ทีนี้ขอดูของคุณแม่หน่อยครับให้อาจารย์โอถือให้ก็ได้
อ่ะ อันนี้ของคุณ
อันนี้ของแม่
คุณแม่รับ
แม่เนาะ
ดาวอืม
โทรศัพท์
ของคุณ
มันตรง
นะครับ
แม่เพิ่นได้ตัวนี้เด้อที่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 ได้อันคือกันนี่
กัน
ตัวนี้เด้อพี่น้อง เนี่ยตัวนี้ ของเพิ่นเป็นเก้าสามหนึ่ง
ครับ
อันนี้เพิ่นฝันได้นี่ แต่ของอาจารย์ซื้อบ่ได้ฝัน
อืม
ย่างไปเพิ่นกับบวกเลย เพิ่นให้เขียนลงพื้นเลย
ครับ
เพราะว่าตอนเพิ่นมานั่นเพิ่นเพิ่นมานั่นก็คือหมายความว่าห่วยวิ่นเลยแหละพี่น้องเอ้ย
เปิดไหเปิดอะไรให้เราดู
เนี่ย มันเขียนอย่างนี้
เกิดแล้ว
เขียนอย่างนี้นี่
สร้างวัดอย่างเดียวถ้าใครคิดอยากจะสร้างวัดเขาจะช่วย